มันอัปเดตแล้วหลังจากที่มันอัปเดตมันมีการเพิ่มตรงนี้มาตรงที่มาเก็บแผงคืนนี้จากที่เราเก็บแล้วรอ สามสิบวิจะได้แค่แผ่นหนึ่งคราวนี้สามสิบวิจะได้กลับมาสิบแผ่นละ ก็คือทำให้เก็บเร็วกว่าเดิมแล้วก็ร้านค้าของขวัญ ตรงนี้รีเซ็ตทุกๆกี่ชั่วโมงวะเนี่ย ไม่รู้ไปซื้อเลยแล้วกัน แล้วก็ระหว่างที่มันอยู่ ในช่วงอัปเดตมัน แจกกล่องของขวัญมาให้อันหนึ่งด้วย แล้วก็เหมือนจะมีการเพิ่มต้นไม้ใหญ่มามั้งหรือว่ามีอยู่แล้วไม่ทันได้สังเกตเท่าไหร่แล้วก็จะมีผึ้งที่เกิดในช่วงคืนฮาโลวีนน่าจะต้องรออีเวนต์มันมาแล้วก็กล่องนี้น่าจะสุ่มผึ้งมั้ง แล้วก็มีผึ้งใหม่สามตัวคือซอมบี้ ที่หาเจอไปแล้ววางอยู่ในฟาร์มแล้วก็จะมีผึ้งแมงมุมแล้วก็ผึ้งผีแล้วก็ต้องรออีเวนต์ฮาโลวีนเกิดด้วยมันถึงจะมาเกิดได้เราแล้วก็ในคืนฮาโลวีนจะมีเป็น พวกฟักทองมาเกิดในฟาร์มแล้วด้วยนะ แล้วก็จะมีภารกิจตรงนี้ที่ให้ผึ้งเราทำ ไอ้น้ำหวานจาก ฟักทองพวกนั้นนะและพอทำเสร็จมันจะได้มาเป็นกล่องของขวัญ